โหลโหลทะโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม GTA 5 นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ชายหาดนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณที่จอดรถนะครับซึ่งถ้ามองไปดีๆ จะเจอ Bullet นะครับหรือว่ารถรุ่นนี้จอดเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแต่งรถรุ่นนี้แหละ ขโมยเลย ชิบหายแล้ว เสียงดัง ส่วนใหญ่จะเป็น Bullet ทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งนั้นเลยเนี่ยจอดอยู่เพียบ นะฮะ ปิดวิทยุก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปแต่งที่ร้านกันเลยครับ นี่มาร้านนี้ดีกว่า โอเค mark ไว้ครับ แล้วเราก็ teleport ไปเลยเพื่อ ความว่องไวนะครับ นี่ ถึงแล้ว Vapid Bullet เนี่ยครับ เป็นรถที่ เหมือนกับ Lamborghini รุ่นเก่า รุ่นเก่าๆอ่ะ รุ่นอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ไปหากันเอาเองนะครับ ใส่เครื่องยนต์โอ้โหสุดยอด เสียงแต่ไม่เปลี่ยนหรอกนะฮะ ไฟซีนอน นีออนคิด โอเคเดี๋ยวมาเลือกสีกันก่อนดีกว่าเลือกสีได้2สีครับดูสีที่2ดีว่ามันตรงไหน อ๋อสีที่2คือเป็นสีลายตัด ข้างล่างนะครับ งั้นมาดูสีแรกกันก่อนเลย ถ้าเป็นโครมไม่สวย ส่วนใหญ่ผมว่าสีเมทัลลิกจะสวยกว่านะ สีเขียวเหรอ สีเหลือง อันนี้เอ้ย อันนี้ออก แดงคล้ายๆเลือดหมูเลย เอ้ยอย่างนี้ก็สวยนะเนี่ย แต่ไม่เอา ลองดูก่อนครับ สีขาวเหรอ ดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรดี สีออกครีมครีม มันเหมือนรถเก่าอ่ะ Diamond Blue ก็ออก สวยๆดีนะ เจ้าสีนี้ จริงๆสีเขียวก็สวยนะครับ เอาสีเหลืองบ้างดีกว่า โอเคจะมีเหลืองแบบ โอ้หลายแบบเลยนะ เราก็จะเอาสักเหลืองหนึ่ง ซึ่งตัดสินใจแล้วเอาเหลืองนี้แหละ ส่วนสีที่สองเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เราสามารถเลือกสีปนได้ด้วยครับ นะ ถามว่ามันต่างกันไหมก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ถ้าบางสีมันจะทำให้ ออกดูเลื่อมๆมา สีที่สองนี่ สีดำดีกว่ามั้ง ผมจริงๆผมอยากได้ลายตัดตรงนี้นะสีดำอะตัดตรงนี้เลย มันจะดูเท่ดี โอเคมาดูไฟนีออนคิดกัน ไฟนีออนคิด เอาเป็นสีส้ม มา โชคเต็มที่คือเต็มที่ทุกอย่างครับเทอร์โบไซ ล้อ high-end อยู่แล้วครับ <laughs> ล้อนี้เหมือนใบมีดตัดหญ้ายังไงก็ไม่รู้นะ เอานี้ดีกว่า สีของล้อ สีของล้อสีอะไรดีวะ ล้อสีน้ำเงินไหม ก็เจ๋งไปอีกแบบนะครับใส่ยางดีไซน์ด้วย ควันก็สีน้ำเงินแล้วกันนะ หน้าต่างสีดำ หมดแล้วครับมีแต่งแค่นี้ มีแต่งแค่นี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองรถกันเลยนะครับ โอเค อุ้ยแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เจ๋งดีเจ๋งดี อุ้ย ออกมา ชนแล้ว เสียงเทอร์โบนี่ดังดีจังเลยครับฟีดฟีดฟีดเลยนะครับ เย้ย เย้ย ชนคนอีก ก็ถือว่าแรงดีนะครับ สำหรับรถ Vapid Bullet นี่เป็นรถ แบบซุปเปอร์คาร์นะครับ โอ้170จะ180แล้วโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนใจเย็น เฮ้ย คราวหน้าแต่งรถต้องเอาแฟรงคินมาแล้ว เอาคนอื่นมามันไม่มี ability ไงเดี๋ยวหลบรถไม่ได้ สำหรับการเข้าโค้งก็ถือว่าคล่องตัวดีครับ ไม่แรงมากเกินไปนะฮะ ถ้าเป็นอย่างพวก โดมิเนเตอร์อย่างเงี้ย ปัดตลอดครับผม นี่ก็ถือว่า โอเคดีครับ อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห ดีนะกดทัน นี่ อุ้ย <laughs> กดเลี้ยวแล้วนะ แต่ใจมันไม่เลี้ยวอะ ใจเลี้ยวครับ แต่มือมันไม่ไปนะครับ ซ่อมรถแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะพาไปวิ่งเล่นแถวชายหาดนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปลงรถกันที่สนามบินครับ นี่ โอ้ย สุดละ ไปทางนู้น โอ้รู้สึกว่า โอเค เลือดเต็มรถเลยนะครับเมื่อกี้ แจ๋วแจ๋ว ชายหาดก็เหมือนจะคนน้อยๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะพายุเข้าหรือเปล่า โอเค ตรงนี้น่าสน ติดในตัดด้วยเลย เดี๋ยวไม่ข้าม โอ้ย มาแล้วก็ไม่ข้ามครับ หน้ายุบกันเลยทีเดียว เอ้า เก็บเรียบเลย เดี๋ยวผมจะเหินอีกทีนะครับ คราวนี้เราต้องได้แน่นอน เพราะว่าเราทำความเร็วได้นะครับ โอ้โห เป็นไงแล้ว เป็นไง ไปไหนวะเนี่ย ไปไหนวะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ มาไหนก็ไม่รู้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสนามบินกันดีกว่า ปั๊บ มาร์คแผนที่ไว้ เฮ้ย เหมือนจะหมีเหลือง ยิงมัน ฮ่าฮ่า เฮ้ย ไอจุดแดงๆนั่นคืออะไร ศัตรูเราใช่ไหม นี่ เราต้องช่วยตำรวจ ยิงมัน ยิงมัน แล้วตำรวจมันทำหาอะไรเนี่ย ยิ้มแม่มเลย โอเค ซ่อมรถแล้วก็ teleport ไปที่สนามบินกันเลยทีเดียว มา เดี๋ยวเวลาลงรถเลยครับ นี่ ฟังเสียงซะก่อน ไฟตัดด้วย จะบอกให้ โอ้โห โคตรเจ๋ง นี่ แม็กก็สวยดีนะเนี่ย โอ้โห เจ๋งครับเจ๋ง ไปเลย โหแรงครับ โอ้สุดยอด170แล้ว180ถึงไหม ถึงนะครับ แต่ว่าทางมันสั้น มันสุดแค่นี้ก่อน มาต่อกัน ดูสิ จะถึงหรือเปล่า ผมว่าถึงว่ะ ชิวๆ180 180 78 79 80 81 82โอ้โห ถึงครับถึง ก็เป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับคันนี้แรงมาก โอเค อันดับต่อไปเราจะมายกล้อกันครับ เตรียมตัว จะยกล้อให้ดูนะครับ 3 2 1 go โอ้โห ยกสูงมาก ตูดมันสั้นไง มันก็เลยยกสูงมากครับ นี่ยกยาวๆ โอ้โห สุดยอด ต้องใช้ ability ในการเบรกนะครับ <laughs> ไม่งั้นแล้วเรียบร้อย เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวถอยหลังไปสักนิดนึง งานของเขาพังพอดี โอเคนะ พร้อมแล้ว พร้อมที่จะออกตัว 3 2 1 go โอ้โห ไปแล้วแรงมาก โอ้สุดยอด ยกยาวๆเลยครับ โอ้โห นี่ต้องใช้ ability ในการเบรก ไม่งั้นไม่รอด <laughs> แล้วถ้าเราใช้ ability ในการออกตัวจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็นภาพช้าให้เราดูแบบนี้นี่เอง นี่เราเบิร์นยางครับผม นี่ พร้อมที่จะออกตัวแล้วครับท่านผู้ชม 3 2 1 ยกล้อ โอ้โห ยาวๆครับ ยกยาวเลยทีเดียว คือตูดมันสั้นนะรถคันนี้ จะว่าไปมันก็สั้นหมดแหละนะ ทั้งตูดทั้งหน้า สั้นหมดเลยนะ วิ่ง500กว่าเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งเราสมควรจะเบรกได้แล้วมั้ง โอเคเบรก แล้วก็ไปต่อครับ ดูซิติดในตัดนี่ คือรถมันแรงมากเลย นี่บินกันเลยทีเดียว อุ๊ย หลบ หลบไม่ทัน อุ๊ย <laughs> เกือบไม่รอดครับผม ตรงนี้มีที่เหินครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเหิน แต่รู้สึกว่าจะเหินไม่ได้วะ มันสำหรับมอเตอร์ไซค์ครับ ที่เหินรถยนต์เหมือนจะอยู่ตรงนู้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ้าว อยู่ไหนวะ เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้นครับ <laughs> นะ บางทีก็ลืมนะครับว่าอยู่ตรงไหน อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว โอ้โห แล้วผมกระโดดออกจากรถทำไมวะเนี่ย กระเด็นไปนู่นเลยนะ วิ่ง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  โอ้โห วิ่งช้ามาก วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ช้าจริงๆ เปกัสซัสนะครับ นู่น อยู่ตรงนู้น เห็นไหม เนี่ย อ่านว่าเปกัสซัสนะครับ เป็นรถแวน เขาเรียกรถ ลิมูซีน ไม่ใช่รถแวน พูดผิด โอเค เหมือนจะเห็นที่เหินอยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเหินกัน นั่นไง พร้อมแล้วครับท่านผู้ชม ลุย โอ้โห ยังไง มาอะไรตรงนี้วะเนี่ย มันมีอีกนะ แต่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวหาก่อน แอะ ชน จริงๆมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไง เจอละ เบรก โอเค ตัวแฟรงคินนี่ได้เปรียบครับ ใช้ ability ได้นะฮะ โอ้ย เดี๋ยว มันอยู่ตรงนี้ที่เหินนะ โอ้โห รถไปหมดแล้วครับ มา ไปเหินกันเลยดีกว่า นี่ โอ้โห ประตูเปิดด้วยอะ ดูซิจะเป็นจะตาย <laughs> ตอนนี้รถเละมากครับ ล้อหน้าไม่หมุนแล้วนะฮะ โอ้โหสุดยอด รถเล็กขนาดนี้ก็ยังยกล้อได้ นี่จะยกให้ดู เอาชน เลี้ยวดิ ไม่เลี้ยวให้เราอีก ต้องเข้าใจนะว่ามันจะพังแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้ดูต่อกับคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ โอเคครับมาเจอกันครับผม See you again. รถบินได้